สึกว่าคนเรามักติดว่าแบบไม่ศูนย์ก็ร้อยอ่ะจริง ๆ แล้วเราได้บางอย่างมาในระหว่างทางแล้วและไม่อยากให้คิดว่าแบบเราสูญเสียอะไรไปอะไรเงี้ย
อืม
จริง ๆ ที่เราบอกว่าเฮ้ยแบบบางทีที่มองว่าแบบไปไม่ถึงอ่ะจริง ๆ แล้วมันไปไม่ถึงจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
เพราะว่าเหมือนแบบเรามักจะมีภาพที่แบบสมมติบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยเราอยากเป็นนักธุรกิจพันล้านสมมตินะแล้วมันไปไม่ถึงอะไรเงี้ย
อืม อืม
แต่คุณไม่ได้สูญเสียความเป็นนักธุรกิจไปอ่ะเพราะว่าที่ผ่านมาคุณก็เป็นนักธุรกิจอ่ะ
อืม
แล้วคำถามว่าคำว่าพันล้านมัน คือหมายถึงว่าไม่อยากให้มองว่าฉันไม่ได้เป็นนักธุรกิจพันล้านเท่ากับศูนย์อะ
อืม
แต่ว่าฉันได้เป็นนักธุรกิจมันอาจจะไม่ได้พันล้านก็ได้ แต่ฉันก็เป็นนักธุรกิจอะคุณมีความเป็นนักธุรกิจในตัวอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ประมาณนั้น
อืม
ซึ่งเรารู้สึกว่าคนเรามักติดว่าแบบไม่ศูนย์ก็ร้อยอะ
อืม
แต่จริงๆแล้วแบบ จริง ๆ แล้วเราได้บางอย่างมาในระหว่างทางแล้วและ
จริง
แล้วมันไม่ได้หมายความว่าเราไม่เคยเป็นมันเลยอะ
อืม
เรากำลังเป็นมันในตลอดเวลา แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นเหมือนภาพที่เราคิดไว้ ซึ่งถามว่าภาพที่เราคิดไว้มันก็คือหมายถึงว่ามันก็คือภาพในหัว สิ่งที่มันเป็นจริงมันอาจจะไม่ได้เหมือน100%ก็ได้
อืม
มันไม่ได้หมายความว่าเราไม่เคยเป็นมัน